30 เส้นครับ
ตอนนี้นะคะ ช่างกิติมศักดิ์ของเรานะคะ ช่างเพิงหมาแหงนของเราก็กำลังจะมาทำเพิงหมาแหงนให้กับปั๊มน้ำ
ได้เลย
ให้กับปั๊มน้ำของเรานะคะ ชุดเดิมนะคะ ชุดเดิม เพิ่มเติมคือมีหมามาด้วยหนึ่งตัวนะ <laughs> นู่นไม่รู้หมาใครนะวิ่งตามมาด้วยนะคะ
หาทาง
หมาช่างนะคะ หมา <laughs> ของช่าง ตอนนี้ก็กำลังจะวัดขนาดนะคะลุงคริสให้ทำใหญ่ๆนะคะแกจะวางของ
ว่ามันเป็น6 เมตรบ่ตัว 6 เจ็ดเลย
แกจะวางของของแกนะคะ
นี่แม่นี่ตัวอยู่
นั่นละว่าลูกเอาดิ่งใส่ตัวนั้นเลยดิ่งใส่ตัวนั้นตัวไส้
แม่นหางเอาปลายออกครับเอาหางออกเอาปลายออก
อันนี้คือช่างนะคะ
นี่แหละ 6 เมตร
ช่างเพิงหมาแหงนค่ะ
เอาซ้ำเก้า
ก็ฝากผลงานไว้นะคะ นั่นก็คือเพิงหมาแหงนของเรานะคะนั่นครัวไทยของเรา
เสาอยู่ซ้ำเก่าพ่อ ซ้ำเก่าเนี่ยเสาอยู่ซ้ำเก่า
อะไรนะ6 เมตรเนาะ
เขายืนไว้ก่อน
อ้าวเอาเป็น 6เมตร
เขายืนฟ้อนไปหรือเปล่า
เอา6 เมตรเลยเอาตะยั่วนี่ตะยั่วเป็น6 เมตร
เขายืนพวกนี้เลย
เด็กเส้นยังไม่ต้องตัด
อันตั้งกวางตัวเลย
กว้าง320ใช้ตัว
กวาง3 เมตร 9เป็นยอดที่ตัว เดี๋ยวเป็น
ห้าตัวเนาะ
เดี๋ยว
หนึ่ง
เดี๋ยวเป็นไหนก็ต้อง300ตัว
ไรใส่ได้ก็สีฟอมอยู่
ก็ ตอนนี้ช่างเขากำลังจะคำนวณนะคะ
ได้นะ
ส่วนไอโอ่งนะคะ โอ่งกิติมศักดิ์นะคะ บ้านเรามีแต่ของกิติมศักดิ์เยอะมากเลยนะคะ
ต้องแบบว่าสาม
โอ่ง3โอ่งเนี่ย
ต้องแบบว่า3 เมตรด้วยนะ
เราก็ว่าจะไปตั้งอีตรงนู้นค่ะแปลงผักของเรานะคะ
3 เมตรปีกมันออกเลย
ได้ก็ได้
เพิ่นที่ล่ะ
3 เมตรแน่ตัวครับปีกออกพอดี
เพิ่นพอเสียวที่ล่ะเพิ่นอยากได้เพิ่นว่างแน่น่ะ
เอาไปตั้งตรงนู้นนะคะ
มันจะได้เสียเปล่า
เพิ่นบ่อยากได้เสียซ่าเขาบ่เข้าใจในความเพิ่นกูก็บ่ถาม
ก็เดี๋ยวต้องไปรับแม่นะคะ ไปรับแม่มาให้แก
เพิ่นบ่กล้าถามกูก็บ่กล้าถามเพิ่นจะไป
แกจะต้องให้แกเอามาดูนะคะ ว่าแกจะเอายังไงนะคะ
ว่างให้ บ่ว่างให้ละมานี่
บอกมันนี่เพิ่นเล่นเส้นเฉลี่ยเส้นขอบปูนครับ เดี๋ยวเขา3 เมตรก็ได้มันขอบปูนเลย ผิดครับ เขาขอบปูนอยู่ขนาดนี้ ผิดออกมาจาก30 เซน อีกหัวอีก อีกไปเดี๋ยวเนี่ยตัวที่ทางเนี่ย อีกขึ้นทางล่าง
มันนอนหลายว่าสิว่าว่างของบ่ได้เด้
เอา3 เมตร30
ตัว3 เมตร30
บ่เป็นหยังเขาจังเฉลี่ยเอาให้ฮู้เอา
ครับผู้ใดเนี่ยทำได้เลย
ไล่มันคักแล้วบ่3 เมตร30มันจะแผ่น
ตัว3 เมตร 30
ตั้งแต่ที่หาเมตร3 เมตรเดิม
3 เมตร 30
ในตัว3 เมตร 30ยื่นออกข้างละเป็น5 เมตรพอดี
ยื่นออกข้างละแผ่น ว่าไม้เพิ่นก็บ่อยากให้เต็มแห้งละคันเพิ่นบ่อยากให้เต็มเพิ่นจะเพิ่นสิปูพื้น
มันจะปูหญ้าและอีกอย่าง
ปูหญ้า ปูหญ้ามันสิ
เวลาน้ำท่วมมองซวมเนี่ย มันจะได้มีทางลงอาจจะให้ไปเฮ็ดคลอง
บ่ฮอด ฮอดสิบ้านนี่ล่ะ
เออมันสิหอแถวนี้ล่ะ
เนี่ยประมาณนี้ล่ะ
อย่าไปเฮ็ดไกลหลายเฮ้ยที่เพิ่นแฟนเฮาอย่าไปย้ายเสาเพิ่นได้ที่เพิ่นเสียบไว้นั่น ไม่เนี่ยเสาใหญ่ๆที่เพิ่นเสียบไว้ฟังเนี่ยอย่าให้ใหญ่ก็นั่น
ได้ครับ
เออคิดบ่ได้เด้ไปย้ายของเราเดี๋ยวใหญ่เกินเราก็บ่เอาเด้
นี่ล่ะนี่มาแถวแถวนี้บ่มันยังตัดเอากับโค้งเอาน้อย
หูเก่ามันมีอยู่เออ
ขนาด 300ซ่า
บ่ ตัดขอบเอา
นะ
รอดหนึ่งพอดี20 เซนพอดี
320
หลุมเก่าของเราอันนี้หรืออันใน
เออนี่ละเอาเฮ็ดให้มันได้สากซื่อๆหลุมรอย330คือเก่า320คือเก่าล่ะ
เออ อืม อย่าไปย้ายของเรา
อันนี้ก็สิประมาณนี้แหละครับ
มันลมพัด
ประมาณนี้แหละเม็ดเจ็ดเนี่ย ตอนนี้ก็เป็นหยาเป็นยุ่งไป
สัญญานี่คือเส้นหนึ่ง
ลงเมียนเลยครับ
มันก็จะหลัง
หนึ่ง สอง กลางนี่ก็เฮ็ดสองบ่ กลางเฮ็ดตัวเดียวแบ่งครึ่งเท่านั้น
กลางเป็นประตู
บ่ ก็หมายสัญญาเพื่อน
อ๋อ
ใส่หาตัวเนาะ
ได้หาตัวแล้วเรา
สิว่าทุเรศบ่เดี๋ยวสิว่าหาง
อืม
ไม่นานลิ้นเป็นหนังอยู่บ่
สิใส่อีหยังน่ะ
เอา ใส่ยัว
แต่นี่ว่าแบบนี้น้องเป็น
ใส่งัวคืออะไร
นี่ตัวนี้เป็นก็ยอมนี่
จันทัน
อ๋อ จันท่านอ๋อเฮาเข้าใจ
ภาษาสร้างเขาเอิ้นจันทัน
เออ แต่จันท่านหูอยู่
ว่าเป็นอาเส อาเสวานาอาเส
ก็กออยู่นั่นมันก็ดีแล้ว
บ่กอเด้
เอาขึ้นมีประตู
กะเทพื้นแล้วก็เฮ็ดเป็นตูมันสิอ้อม
ประตูนั่นซื่อๆประตูไอ้หยังใหม่ละแนงนั่นเฮ้ยเฮ็ดเพราะประตูแบบว่าเป็น
เทกับเทพื้น คือกั้นบ่ให้งัวควายบ่ให้ไก่กาหมูหมาเข้าไปขี่ไปยังบ่ได้อุปกรณ์เข้าไปยันหมาแมวไปขี่ใส่
เอ อเราจากกัน
โอ้โอ้
คือกันละเนี่ยกันเนี้ยก็ได้
กั้นแล้วเนี่ยเพราะ
เออ เป็นประตูแล้วเราอาจจะซื้อประตูมาเองก็ได้แฟนเฮานั่น
ประตูเหล็กบ่
แต่ว่าบอเป็นประตูใหม่ธรรมดาหรืออาจจะเราจะมักไปไล่ใหม่ละเธอต้องบอกว่าละแนงเนี่ยมันมีแบบไล่ใหม่แม่นบ่
นี่ก็มี
ไล่ไม่ซัก
เออนั่นละเรามักจังซั่น เรามักเนี่ย
ไล่ไม่ซักก็จะเธอจะไปมองสเต็ปเอาว่าเธออยากได้เธอไปเลือกได้เลยเฮาสิโทรบอก
บ่นี่ก็เขาถามมันมีสีหยังแน่เนี่ย
มันมีสีโอกับสีไม่ท่อสักทอง
มันมีครับมัน
เออ
ส่วนมากมันอยู่นี่
โอกสักทอง
เขาไม่อยู่แค่นั้นล่ะเนี่ยมันใส่
แล้วก็
มีสองสีแค่นี้
สีขาวเรามาท่าสีเอาเอง
มี สีขาวสีในบักขาม มันมีหลาย
สีไหนบ่
นี่
สีเลยครับ
นี่สีหนึ่งนี่สีเข้มกับสีโอกนี่นี่
เออ
ตอนนี้แม่ฟ้ามีประมาณสี่หาสีมั้ง
ต้องเข้าไปเบิ่ง
And you changed something about the wall, or still the same?
วอแม่
2 เมตร 15กับ2 เมตร 50
Same we talked before, yeah? With
Yeah.
windows and in the top there are lights go in, yeah?
250 กับ2
Yes. บัตรหลังคา color
Yeah, we'll see later. I cannot say now.
โอเค
Can you see?
หาตัวล่างตัวนั้น เดี๋ยวมาอะไรนี่